มันถึงเวลาแล้วแหละที่เจ้าพวกแมวจะครองโลก แล้วไปดูกันว่าแมวพวกนี้จะสามารถครองโลกได้จริงหรือไม่ โอเคก็กลับมาอยู่กับ channel ที่ไม่คุ้นเคย เบคอนทีเฮดวันนี้เราไม่ได้จะมาเล่น Roblox แต่เราจะมาเล่น The Battle Cat กัน โอเคข้ามไปพวกนี้ไปก่อนเลย ตอนนี้เจ้าพวกแมวของเรากำลังจะไปบุกตีที่โคแลสกัน ก็คือประเทศเกาหลี ซึ่งมันไม่มีเกาหลีเหนือหรอกปะ เกาหลีเหนือตายไปแล้วแน่เลย ตอนนี้เราก็ถึงเวลาบุกพวกแมวแล้ว ถึงเวลาส่งเจ้าพวกแมวเข้าไปบุกโจมตีพวกม้าที่เมืองโคแลนกันได้เลย แล้วก็สามารถดูเงินได้ที่ตรงขวาบน โอเค แมวของเราห้าสิบบาทเลยเหรอ แพงจังฟะ โอเคก็ ตอนนี้เราสามารถเสกแมวได้แล้ว เพราะตังเราตอนนี้มีพอ โอเคเสก ดูซิว่าแมวจะสามารถชนะหมาได้ไหม แมวไปยิง อัปเกรด อันนี้อัปเกรดน่าจะเป็นแบบ อ๋อ ที่เก็บเงินจะเพิ่มขึ้น ทำไมเงินมันเพิ่มเร็วจังฟะ มันน่าจะเพิ่มความเร็วเงินด้วย โอเค อัปเกรดไปเพิ่มความเร็วเงินแล้วก็เพิ่มบรรจุ จุเงิน แมวของเราต้องชนะและยึดครองโลกนี้ให้ได้ แมวของเราไม่ใช่จะยึดครองโลกอย่างเดียว แมวของเราต้องไปดวงจันทร์ให้ได้ ไม่ก็ดาวอังคาร ให้มันเหนือกับอันนี้อะไรเนี่ย เราสามารถยิงปืนใหญ่เลเซอร์จากฐานได้ แค่นี้ ให้ตรูยิงทำไม ตอนนี้เสียงแมวตีบ้านอย่างเมามัน เลือดฐานของมันมีห้าร้อย มันคือฐานป้อม ซึ่งมีหมาเป็นทหาร เย้ victory เราสามารถชนะหมาได้แล้ว และเราสามารถยึดประเทศโคแลนด์ ประเทศที่เรา จะเป็นแมวยึดครองโลกนั้นชื่อว่าประเทศแมวโง่ๆเลย อันนี้เป็นเอ่อ อ๋อของรางวัลของรางวัลต่อวัน ก็คือ Daily Special ของรางวัลที่จะมารับทุกเช้า ซึ่งจะมีรางวัลทั้งหมด สามสิบ รางวัล และวันสุดท้ายก็จะได้ไอ้เจ้าแมวรถตัวนี้ สู้ เราสามารถเคลียร์โคแลนด์แล้วเราก็ได้บัตรเงินมาด้วย มันคือบัตรอะไร อะไรวะเนี่ยโฆษณา อุ้ย แพ็กเกจ ผมสายฟรีฮะ ไม่ใช่สายเติมออกไปเลยพวกนี้ อ๋อ พอชนะโคแลนด์ได้เสร็จจะได้ตั๋ว แต่ถ้าชนะเจแปดก็จะได้ตั๋วทอง ยังไม่รู้เลยตั๋วพวกนี้มันจะทำอะไรได้ อันนี้คืออะไร เอ่อ เป็นที่สุ่มเหรอ รางวัลที่หนึ่งได้หนึ่งร้อยฟุต สองเก้าสิบฟุต แปดสิบ ต้องสุ่มดวงเอาสินะ ตอนนี้เรามีสองสามเอ้ยสามสิบกระป๋องแล้วมาดูกันว่าเราจะได้กี่กระป๋อง เฮ้ย ดีอยู่นะ เก้าสิบกระป๋องได้อันดับที่สอง อ่าบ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 า เอาเล่นไม่ได้อีก โอ้แย่ว่ะ อันนี้อะไร เออ ไปดูที่อัปเกรดซิมีอะไรไหม อุ้ย มี Tank Cat ซื้อสิ อัปเกรดตัวไหนดี อัปเกรด Tank Cat แล้วกัน เห็นว่าชื่อแท้งมันน่าจะถึกน่าดูเลย อันนี้ special เลย The Cat ก็อุ้ยสองพันแพงเกินไป ไม่มีเงินละ เงินหมดตูด อ่าฮะอันนี้ mission อุ้ย ได้เพิ่มมาอีกยี่สิบ cat สตรอก อันนี้น่าจะเป็นร้านค้า น่าจะเป็น shop อุ้ย เปิดได้ด้วย เราไปบุกเมืองต่อไปกันเลย อันนี้เลย ไม่รู้สิ อันนี้เราจะกำลังไปบุกเมืองมองโกเลีย จากที่เราบุกโคแลไปได้แล้ว ซึ่งมีหนึ่งตัวก็คือเจ้าหมา แต่คราวนี้มีสองตัว มาดูกันว่าจะมีตัวอะไรมาเพิ่ม ไปบุกโคงโกเลีย ทำไมฐานแม่งอยู่ใกล้จังฟะ อู้แท้งหนึ่งร้อยน่าจะถึกน่าดูเลยใช้เงินต้องเยอะ ส่งแมวพวกเราโอ้ยมันทำไมมันเร็วเราก็ต้องไปเร็วบ้าง ต้องอัปเกรดอะไรดิ ให้ไอ้เจ้าแมวมันแท้งไปก่อน แล้วค่อยปล่อยแท้งตัวจริงออกไป เฮ้ยงูงู นี่มันเจ้างู เพิ่งรู้นะเนี่ยมองโกเลียมีงูอ้าวเรียบร้อยแตกหนึ่งรีบส่งแท้งไป ดูสิแท้งกับงูใครจะชนะ ส่งแมวตัวเล็กไปเผื่อ แท้งไม่ไหวเพราะแท้งมันเบาแต่ถึกนะเฟ้ย แต่แมวตัวนี้ไม่ถึกเลยแต่ตีโคตรแรง ยิงปืนใหญ่ ตายหมดเซิร์ฟ ตอนนี้ผมจะเก็บเงินอัปเกรดไอ้เจ้าตรงนี้ที่มันเลเวลสามหนึ่งร้อยยี่สิบ อัปเกรดไปเลย โอเคตอนนี้ เราก็ใกล้ถึงฐานมันแล้วเราก็เตรียมพร้อมที่จะพังฐานมัน ขี้แตกขี้แตนและให้รู้ไปเลยว่าแมวของพวกเรานั้นเก่งขนาดไหนและอีกไม่นานแมวของเราก็จะครองโลก แกจง แกจงเอาเมืองหรือประเทศมาให้กับข้าซะเอาไม่นะแผงตัวหนึ่งของเราไปตายตายไปแล้ว ไม่เป็นไรเรายังมีแท้งอีกสามตัวแมวตัวเล็กอีกห้าล้านตัว ตอนนี้เลือดป้อมมันเหลือ สองร้อยกว่าแล้วมันก็เหลือร้อยหนึ่งแล้วก็เหลือฐาน ไป one dollar ไม่ได้อะไรเลย โอ้ยได้เงินมาหนึ่งพันหกร้อยอัปเกรด อัปเกรดอันนี้ อันนี้ เบสเฮลอันนี้เลือดป้อม เอ่อ อันนี้สร้างตัวได้เร็วขึ้น อันนี้เวลาฆ่าศัตรูจะได้เงินเพิ่มมา อืม อันนี้ โอเคไป ลุยกันต่อที่เมืองจีนซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่และอยู่ใกล้มองโกเลียที่สุดเราจะไปบุกมัน ดูว่าตอนนี้เรากำลังจะไป B เมืองตีกำแพงจีนอัปเกรดอันนี้ไปก่อนเลย อัปเกรดไปอีกเพราะว่าเมืองมันอยู่ไกลจากบ้านฐานเรามากคงไม่เป็นอะไรหรอก ส่งแมวแทงไป อ่ะ พวกเราตั้งไป ฆ่าไอ้เจ้าพวกหมานั่น ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้แมวฝั่งเรามีน้อยแต่ก็มีแท้งอยู่ เจ้ามือมันแข็งแกร่งมากสงสัยต้อง รอปืนใหญ่และปืนใหญ่ก็ เทงมาแล้วตู้มกลายเป็นโกโก้ครันช์ ตอนนี้ทีมแมวเรากลับมาพลิกชนะได้ อาจจะนะ รู้สึกว่าเมืองนี้จะเป็นเมืองกำแพงเมืองจีนซึ่งเป็นทาง ที่จีนปิดไว้ให้มองโกเลีย ตอนนี้เราก็กำลังจะตีฐานมันให้แตกสิ้นซากซะเป็นกำแพงเมืองจีนที่เบาสุดๆเลยเลือดป้อมแค่ห้าร้อยเอง แต่ในชีวิตจริงไม่เบาเลยนะโคตรแข็งเลย ชื่อมันยาวเป็นกิโลเย็นตาโฟน้ำใส เรียบร้อย เราสามารถชนะประเทศจีนมาได้แล้วเราก็ ตีกำแพงเมืองจีนจนแตกอุ้ยตัวใหม่แอคแคช เออตัวใหม่อย่างนี้ก็อัปเกรดไปเลยสิ เออ อัปเกรดตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน อันนี้ เมนูอะไร อุ้ยมีประเทศไทยด้วยเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้มีประเทศไทยด้วย โอ้มีสามตัวด้วยแฮะประเทศไทยมันใช้ขวานเหรอ เออว่ะประเทศไทยมันเป็นลูกขวานนี่ว่ะ และนี่ก็จะเป็นประเทศสุดท้ายที่พวกเรากำลังจะยึดครอง เพราะขี้เกียจ เลยเอามาแค่สี่ประเทศไปกันเลย มาดูกันว่าประเทศไทยมันจะเจ๋งและเจ๋า เก๋าขนาดไหนดูสิมีวัดด้วย วัด สีทอง แต่ตัวใหม่ก็ราคาแพงใช้ได้แล้วเนี่ยสองร้อยเลยแพงมาก งั้นเก็บเงินซื้อตัวใหม่แล้วกัน โอ้โห ตอนแรกก็จะไปอะไร อัปเกรดแต่นี่ผมไม่อัปเกรดฮะ ผมจะโลแอคแคทเพราะเลือดป้อมเรามีเยอะอยู่แล้วให้มันตีไปเลย แต่น้องขวานเรามาแล้ว โอ้โห ตีโคตรแรงเลยดูดิตีไม่กี่ทีงูกระเด็นตายไปแล้ว อย่างนี้เราก็มีตัวแบกแล้วสิฮะ แต่ว่าไปมันไม่มีคนอะพูดยังไม่ทันขาดคำคนออกมาเลย ไอ้เจ้าคนบ้า แกทำให้ฉันดูแย่ เอาขวานไปทุบหัวคนอ้าเอ้ย ตอนนี้เราต้องการแท้ง ตอนนี้เราได้ส่งแท้งไป เพราะว่าคนนั้นมันมีจำนวนเยอะมาก จนน้องขวานเราจะตัดแทบไม่ได้ ไม่ ขวานเราใกล้จะตายแล้วเราต้องส่งแท้งไปเยอะๆ หรือส่งตัวขวานอีกตัว แต่มันคงไม่น่าได้เรียบร้อยฮะ อาร์ ไอ พี ขวาน ไม่เป็นไรเรายังมีขวานอีกตัว เราจะสามารถชนะประเทศไทยได้ไหม ในประเทศบ้านเรา เพราะว่าเกมมันดูง่ายเกินไปแฮะ เป็นเกมเล่นแบบง่ายๆ ใครอยากโหลดเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ หรือจะไปโหลดใน Play Store เองก็ได้พิมพ์คำว่า The Battle cat โอเคก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับ part นี้ ใครอยากให้ผม cast เกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกด subscribe บาย